สวัสดีครับครูชื่อครูวิรุณจิตบุญนะครับ ทำหน้าที่หัวหน้างานทะเบียนนะครับ วันนี้ก็จะเป็นการประถมนิเทศนักศึกษาใหม่ครูก็จะมาพูดในส่วนของงานทะเบียน งานทะเบียนเนี่ยจะอยู่ที่อาคารอำนวยการนะครับนักเรียนทุกคนเนี่ยเวลามาสมัครเรียนเนี่ยก็น่าจะต้องผ่านนะครับที่ห้องนี้ หรือนะครับนักเรียนที่พอเข้ามาเรียนแล้วเนี่ยนะครับก็จะต้องมีการติดต่อนะเกี่ยวกับเอกสารต่างๆของนักเรียนนะครับ วันนี้ในส่วนของงานที่ควรรับผิดชอบเนี่ยที่เกี่ยวข้องกับตัวนักเรียนเนี่ยนะเริ่มตั้งแต่นะครับเมื่อนักเรียนเข้ามาเรียนเนี่ยนักเรียนก็จะต้องมีการสมัครเข้าเรียนใช่ไหมครับ นะครูก็จะเป็นคนรับผิดชอบประวัติของนักเรียนเนี่ยอยู่ที่งานครูนะถ้านักเรียนมีการแก้ไขชื่อนามสกุลชื่อบิดามารดาเนี่ยก็จะต้องมาลงที่งานของครูนะครับ นะคราวนี้ตอนที่นักเรียนเข้ามาสมัครเข้าเรียนเนี่ยนะหลายๆคนเนี่ยก็ได้ส่งเอกสารแล้วนะครับซึ่งก็จะประกอบไปด้วยสำเนาทะเบียนบ้านของนักเรียนนะครับของบิดาและของมารดานะครับซึ่งใช้3ใบนี้นะครับเป็นเอกสารหลักแต่ว่าจะมีบางคนนะครับที่ยังส่งไม่ครบนะครับนะก็ให้นำมาส่งนะครับ ด้วยความเร่งด่วนนะครับเพราะว่าครูก็จะต้องรีบใช้นะ เพราะว่าเอกสารต่างๆข้อมูลจะต้องถูกบันทึกนะครับอยู่ในระบบของกระทรวงศึกษาธิการนะครับ คราวนี้บางคนก็จะมีคำถามว่าในกรณีที่ นักเรียนเนี่ยไม่มีเอกสารของบิดามารดานะครับก็ให้ใช้ใบเกิดนะครับถ่ายเอกสารมาโดยเอกสารทั้งหมดนะครับก็จะต้องรับรองสำเนานะครับอันนี้เริ่มตั้งแต่ตอนสมัครเนาะ คราวนี้พอเข้ามาเรียนแล้วนะครับ นะนักเรียนก็จะต้องมีการลงทะเบียนนะครับการลงทะเบียนนักเรียนจะต้องปริ้นนะครับไปในระบบ RMS นะครับล็อกอินเข้าไป แล้วก็จะพิมพ์ใบชำระเงินนะครับใบแจ้งการชำระเงินและนำไปจ่ายที่ธนาคาร ในส่วนนี้ก็จะไปเกี่ยวข้องกับเรื่องของการเงินแต่ว่าการ ล็อกอินอะไรต่างๆเนี่ยนะครับถ้าเกิดนักเรียนเนี่ยเกิดเข้าไม่ได้นะครับจะต้องติดต่อที่งานทะเบียนนะครับเพื่อทำการแก้ไขตัวเลขให้มันตรง ต่อไปนะครับนะเมื่อนักเรียนเนี่ยปริ้นใบมาเรียบร้อยนะครับไปจ่ายเงินนะซึ่งตามปกตินะครับในภาคเรียนทั่วๆไปเราจะมีการตรวจสภาพนักเรียนการตรวจสภาพนักเรียนเนี่ยก็จะต้อง ไปเกี่ยวกับงานปกครองนะครับ อาจารย์จากงานปกครองเนี่ยก็น่าจะพูดถึงนะครับในรายละเอียดไปแล้วในส่วนของครูก็เป็นขั้นตอนในเบื้องต้นนะครับในการลงทะเบียน หลังจากลงเสร็จปุ๊บนะครับนักเรียนก็จะได้เข้าเรียนตามปกตินะครับนะก็จะมีรายชื่อนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่ไม่ได้ลงทะเบียนเนี่ยนะครับก็คือจะไม่ได้รับการยืนยันเพื่อจะเป็นนักศึกษาเมื่อลงทะเบียนเสร็จสิ่งถัดไปก็คือทำบัตรนักศึกษา การทำบัตรนักศึกษาเนี่ยต้องมีการถ่ายรูปนะเนื่องจากว่าเทอมนี้นะครับเป็นสถานการณ์ที่ไม่ปกติ นะจะทำการถ่ายรูปนะครับนะในภายหลัง นะเมื่อเสร็จแล้วนะครับนักเรียนก็จะได้บัตรนักเรียนนะครับเป็นการยืนยันตัวตนนะเอาไปใช้เพื่อแสดงตัว นะครับอาจจะใช้เพื่อยืมอุปกรณ์กีฬานะครับนะใช้กับห้องสมุด นะครับ คราวนี้ครูก็ขอทวงนิดนึงเนาะในกรณีที่เอกสารเนี่ยส่งไม่ครบนะครับที่พูดถึงตั้งแต่ตอนสมัครเนี่ยก็ให้รีบนำมาส่งนะครับถ้าไม่ส่งนะครับตัวที่สำคัญที่สุดก็คือตัววุฒิการศึกษา นักเรียนก็จะพ้นสภาพนะครับถ้านักเรียนไม่ส่งนะครับ ซึ่งในปีปีหนึ่งเนี่ยนะครับก็จะมีคนที่พ้นสภาพเนื่องจากว่าไม่ส่งพวกวุฒิการศึกษานะครับก็หลายคนอยู่ เมื่อนักเรียนเนี่ยเข้ามาเรียนแล้วนะครับต่อไปก็นักเรียนก็เรียนตามปกตินะเมื่อสิ้นสุดภาคเรียนนะครับนะทางงานทะเบียนเนี่ยก็จะมีการแจ้งค่าใช้จ่ายให้กับนักเรียนนะครับ นะเราก็จะต้อง เตรียมนะครับความพร้อมนะครับสำหรับเรียนในเทอมหน้า นะก็จะวนกลับมาลักษณะเดิมนะครับก็คือจะต้องมีการลงทะเบียนอีกแล้ว นะการลงทะเบียนนะครับถ้าเป็นนักศึกษาเข้ามาแล้ว นะมันก็จะมีกฎระเบียบกติกานะครับหลายอย่าง การลงทะเบียนถ้าเราไม่ลงในเวลาที่กำหนดนะครับนักเรียนก็จะต้องเสียค่าปรับนะครับ100 บาท ตรงนี้ก็เป็นกฎเกณฑ์นะครับกติกาที่เราวางเอาไว้ นะครับ ต่อไปนะครับ เมื่อเราเรียนไปนะครับแล้วเราเกิดไม่ผ่านขึ้นมานะครับถามว่ามีวิธีทำยังไงครับเพื่อจะเรียนเพื่อให้มันครบตามหลักสูตรนะครับ วิทยาลัยเนี่ยนะครับก็จะมีการลงทะเบียนเรียนเพิ่มนะเพิ่มรายวิชาเราจะเอาตารางสอนของนักเรียนเนี่ยนะครับเป็นตัวหลัก เสร็จแล้วเนี่ยมันจะมีช่องว่างนะครับช่วงเวลาที่ว่างเนี่ยเราก็จะเอาไปลงนะครับนักเรียนก็จะต้องไปหาห้องนะครับนะหรือกลุ่มหรือช่างอื่นนะครับที่เขามีวิชาที่เราตกเนี่ยนะครับตรงกับในช่วงที่เราว่างพอดีนะเมื่อลงทะเบียนเรียบร้อยนะครับก็จะลงทะเบียนเรียนเพิ่มนะครับการลงทะเบียนเพิ่มอีกประเภทหนึ่งนะครับก็จะเป็นเรื่องของการเรียนภาคฤดูร้อนภาคฤดูร้อนเนี่ยมันจะมี2ลักษณะนะครับก็คือการลงทะเบียนภาคฤดูร้อนในลักษณะของเรียนตามแผนอย่างบางช่างนะครับที่มีกลุ่มเป็นลักษณะม.6 เนี่ยจะต้องมีการเรียนปรับพื้นในช่วงภาคฤดูร้อนแต่อย่างถ้าเกิดเป็นนักเรียนหลักสูตรปกตินะครับในภาคฤดูร้อนเนี่ยส่วนใหญ่นะครับเราก็จะเปิดให้เน้นนะครับเฉพาะปวช.3 ที่จะจบหลักสูตรแต่ว่าตรงนี้จะมีค่าใช้จ่ายนะครับซึ่งจะมากกว่าปกติ ถ้าครูจำไม่ผิดเนี่ยตัวเลขเนี่ยหน่วยกิตละ200นะครับในระดับของปวช. ต่อไปนะครับเมื่อเราเรียนไปนะครับต่างๆนะเราเกิดนะมีลักษณะว่าผมไม่ไหวแล้วนะครับหรือเกิดเจ็บป่วยหรืออะไรนะครับนักเรียนสามารถลาพักการเรียนได้การลาพักการเรียนนะครับมีอยู่2ลักษณะนะลักษณะแรกนะครับก็คือลาพักเนื่องจากว่านักเรียนได้รับ อุบัติเหตุนะครับหรือเจ็บป่วยนะครับหรือมีเหตุสุดวิสัยจำเป็นจริงๆนะครับนะเราสามารถจะลาพักการเรียนถ้าไม่ลาพักจะเกิดอะไรขึ้นนะครับก็นักเรียนจะไม่ได้ลงทะเบียน เมื่อนักเรียนไม่ได้ลงทะเบียนก็จะถูกประกาศให้พ้นสภาพนะครับเนื่องจากไม่ลงทะเบียน นะอันนี้ก็จะเป็นในเรื่องของงานที่ครูรับผิดชอบนะครับนะการลาพักก็มาลาพักที่ห้องทะเบียนนะครับ นะการลากิจลาป่วยนะครับก็สามารถไปติดต่อที่ห้องทะเบียนได้ ต่อไปนะครับเมื่อนักเรียนเนี่ยเรียนนะครับไปจนจบปวช 1นะครับซึ่งก็คือ2ภาคเรียน ซึ่งระเบียบเนี่ยเขามีอยู่ว่านะถ้าเรียนระดับปวชนะครับ2ภาคเรียนเนี่ยเกรดเฉลี่ยน้อยกว่า 1.50 จริงๆเขาใช้คำว่าไม่ต่ำกว่า 1.50 นะครับ 1.49 นะครับก็ถือว่าต่ำกว่า 1.50 นี่คือพอดี ถ้าใครได้นะครับน้อยกว่า 1.50 เนี่ยก็จะต้องถูกพ้นสภาพไปนะครับเนื่องจากเกรดเฉลี่ยเนี่ยไม่ถึงเกณฑ์นะครับซึ่งศัพท์ที่เราเรียกกันเราจะเรียกว่า retire นะครับอันนั้นคือในส่วนของปวช 1 เมื่อนักเรียนนะครับเรียนต่อไปนะสมมุติว่าตัวเองได้ไปต่อแล้ว นะครับเราก็จะมีชั้นปีที่2ใช่ไหมครับเมื่อนักเรียนขึ้นปีที่2ตอนนี้เกรดเฉลี่ยเนี่ยในการที่จะ retire เนี่ยมันก็จะเริ่มสูงขึ้นนะครับเมื่อเราจบชั้นปีที่2นะครับในส่วนระดับปวชนะครับก็จะมีเกณฑ์ นะอยู่ว่านะครับนักเรียนจะต้องเรียนไม่น้อยกว่า4ภาคเรียนแล้วก็เกรดเฉลี่ย 1.75 นะถ้าใครต่ำกว่านั้นก็จะถูก retire เช่นเดียวกันนะครับเมื่อเรียนผ่านไปเป็น3ปีนะครับหรือ6ภาคเรียนนะครับเกรดเฉลี่ยต้องไม่ต่ำกว่า 1.90 ถ้าใครต่ำกว่านั้นก็จะถูก retire นักเรียนลองคิดดูนะครับระบบเกณฑ์เกรดเนี่ยสูงสุดนะครับของเกรดเฉลี่ยเนี่ยมันคือ4นะ2เนี่ยมันคือครึ่งหนึ่งนะครับ 1.5 เนี่ยมันจะไม่ถึงครึ่งหนึ่งเลยนะครับ ซึ่งโดยส่วนใหญ่เนี่ยนักเรียนเราก็จะทำได้เว้นแต่ว่าถ้าเราไม่ตั้งใจเรียนเราขาดเรียนคราวนี้เรื่องของการ retire ก็จะมีในเรื่องของระดับปวสเช่นเดียวกัน ระดับปวสนะครับเมื่อเรียน2ภาคเรียนปวสเนี่ยจะเป็นหลักสูตรซึ่งเรียน2ปีใช่ไหมครับจะคิดเกรดเฉลี่ยอยู่ที่ 1.75 นะครับถ้าต่ำกว่านั้นก็จะถูก retire เมื่อเรียนต่อไปนะครับถ้าเราได้ไปต่อในระดับปวส2ปวส2ก็เกรดเฉลี่ยต้องไม่ต่ำกว่า 1.9 ถ้าใครต่ำกว่านั้นก็จะถูก retire เช่นเดียวกัน อันนี้ถ้านะครับนักเรียนมีสิ่งที่จะต้องติดต่อกับห้องทะเบียนเนี่ยนะครับซึ่งงานทะเบียนเนี่ยจะเป็นลักษณะของการบริการนักเรียนนะครับนักเรียนสามารถนะครับติดต่อเรื่องของการเปลี่ยนชื่อนามสกุลนะครับติดต่อห้องทะเบียนได้นะบัตรนักเรียนกรณีหายชำรุดก็สามารถติดต่อขอทำใหม่ได้ที่ห้องทะเบียน แต่ตรงนี้นะครับจะมีค่าใช้จ่ายนะครับอยู่ที่100 บาทนะครับ ใบรับรองความประพฤตินะในกรณีที่เราจะต้องเอาไปใช้นะครับใบรับรองการเป็นนักเรียนใบรับรองเกรดนะครับบางคนอาจจะใช้เพื่อศึกษาต่อนะสามารถขอได้ที่ห้องทะเบียนนะครับการลงทะเบียนนะครับเมื่อเราเรียนแล้วติดศูนย์นะครับก็สามารถไปลงทะเบียนซ่อมได้ที่ห้องทะเบียนอีกเหมือนกัน นะแล้วก็เวลานักเรียนได้รับผลการเรียนรู้ผลการเรียนแล้วนะครับนะก็จะต้องมีการส่งผลการเรียนเนี่ยกลับไปที่บ้านนะครับหาผู้ปกครอง นะงานทะเบียนก็จะทำการส่งเกรดนะครับกลับไปหาผู้ปกครองที่บ้าน ตามที่อยู่ที่นักเรียนได้แจ้งเอาไว้ ต่อไปนะครับเรื่องการจบการศึกษานะครับเมื่อนักเรียนเนี่ยเรียนนะครับปวช ไปจนครบ2-3 ปีนะครับแล้วปวส ไปจนครบ2 ปี โดยปกตินะถ้าไม่ติดอะไรนะครับนักเรียนก็จะสำเร็จการศึกษา การสำเร็จการศึกษานักเรียนจะต้องไปเขียนคำร้องนะครับขอจบการศึกษาแล้วก็จะต้องแนบบัตรประชาชนของบิดามารดานะครับเหตุผลที่เราต้องใช้บัตรประชาชนของบิดามารดาเนี่ยเนื่องจากว่าในนั้นเนี่ยมันมีภาษาอังกฤษนะครับเขียนเอาไว้อยู่นะบางคนได้ไปต่างประเทศนะครับเอกสารพวกนี้จะต้องตรงกับตัวเอกสารจากทะเบียนราษฎร์นะครับ ครูก็จะต้องมีการเก็บ หลังจากนักเรียนนำเอกสารมาส่งจะต้องมีการเคลียร์ตัวเองก่อนนะครับนักเรียนต้องมีการเซ็นเอกสารในคำร้องขอจบเนี่ยผ่านแผนกว่าเราได้ติดค้างอะไรไหมผ่านการเงินว่าได้ค้างค่าเทอมไหมนะครับห้องสมุดมีการยืมหนังสือแนะแนวนะครับมีการกู้ยืมอะไรต่างๆไหมถ้าไม่มีอะไรนะครับนักเรียนก็จะสามารถจบการศึกษาได้นะเมื่อจบนะครับเราก็จะได้รับวุฒิการศึกษานะครับ นะตัวนี้ก็จะประกอบด้วยฉบับภาษาไทย1ฉบับภาษาอังกฤษนะครับประกาศนียบัตรที่เป็นฉบับภาษาไทยและภาษาอังกฤษนะครับ หลักๆก็จะมีอยู่สูตร4ตัวนะครับอันนี้จะเป็นเรื่องของการจบคราวนี้มีอยู่เรื่องหนึ่งนะครับที่จะต้องพูดถึงนะครับในกรณีเนื่องจากว่าเราเป็นสถานศึกษาของรัฐบาลนะครับในบางครั้งเนี่ยนะครับเรื่องของการลงทะเบียนเนี่ยนักเรียนอาจจะมีปัญหาเรื่องค่าใช้จ่ายนะครับนักเรียนสามารถยื่นเรื่องเพื่อจะทำการผ่อนผันได้ แต่การผ่อนผันเนี่ยนะครับก็เฉพาะคนที่มีเหตุจำเป็นเท่านั้นนะครับจะต้องนำผู้ปกครองนะครับมาคุยนะครับเพื่อจะผ่อนผัน นะแต่สุดท้ายแล้วนะครับเมื่อสิ้นสุดภาคเรียนจะต้องชำระเงินให้เรียบร้อยนะครับในส่วนของงานทะเบียนเนี่ยครูก็มีเนื้อหาอยู่เท่านี้ ขอบคุณครับ